โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีกรมการแพทย์จัดโครงการประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านโรคมะเร็ง รอบรู้มะเร็งกับ UBCH ครั้งที่ 23 เมษายนเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งช่องปาก วันที่ 18 เมษายน 2568 เวลา 10 นาฬิกาที่หอประชุมโรงเรียนประทุมพิทยาคม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี แพทย์หญิงชุติวรรณ วิวัฒนาสิทธิพงศ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรมเสวนาในโครงการประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านโรคมะเร็ง รอบรู้มะเร็งกับ UBCH ครั้งที่ 23 เมษายนเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งช่องปาก โดยมีนายสมยศถิ่นประทุม นายกเทศมนตรีตำบลประทุม พร้อมด้วยนางอาภาเพ็ญธรรมนุ รักษาการแทนในฐานะรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาล รองนายกเทศมนตรีตำบลประทุม หัวหน้างานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล อาสาสมัครสาธารณสุขจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลประทุม และประชาชนทั่วไปจำนวน 100 คน เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ มะเร็งช่องปากเป็นมะเร็งที่มีอัตราการเกิดสูงในกลุ่มประชากร ผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยง เช่น การสูบบุหรี่ ดื่มสุรา หรือการมีสุขอนามัยในช่องปากไม่ดี ซึ่งหากตรวจพบในระยะแรกจะสามารถรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การรณรงค์ในเดือนเมษายนของทุกปีจึงมีความสำคัญในการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับสาเหตุ และวิธีการป้องกันมะเร็งช่องปาก โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้จัดโครงการประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านโรคมะเร็ง รอบรู้มะเร็งกับ UBCH ครั้งที่ 23 เดือนเมษายนเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งช่องปากขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนและอสม.ได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องมะเร็งช่องปาก สร้างความตระหนักและส่งเสริมการตรวจหาป้องกันและรักษาในระยะเริ่มต้นเพื่อลดอัตราการตายด้วยโรคมะเร็งช่องปากต่อไป ในงานจัดให้มีกิจกรรมเสวนาในหัวข้อ เมษายนเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งช่องปาก โดยนายแพทย์กฤษดนัยตันติเศรษฐ์แพทย์เฉพาะทางด้านโสตศนาสิก และพวชิราวรฝักทอง พยาบาลเฉพาะทางด้านโรคมะเร็ง โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีกรมการแพทย์ รวมทั้งยังมีกิจกรรมออกบูธบริการสุขภาพเพื่อประชาชน บริการตรวจคัดกรองรอยโรคในช่องปาก เพื่อค้นหามะเร็งช่องปากระยะเริ่มต้น บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยตนเอง HPV DNA Test ฟรี ในสตรีอายุ 30-60 ปี สาธิตการตรวจคัดกรองพยาธิใบไม้ในตับในปัสสาวะ บริการให้คำปรึกษาด้านโรคมะเร็ง บริการให้คำปรึกษาการตรวจสุขภาพ check up สาธิตการตรวจเต้านมด้วยตนเอง และประเมินคัดกรองความเสี่ยงโรคมะเร็ง
โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีจึงได้มาให้ความรู้กับประชาชนนะคะว่าปัจจัยเสี่ยงในการเกิดมะเร็งช่องปากมีอะไรบ้าง แล้วก็สามารถตรวจค้นหามะเร็งช่องปากด้วยตัวเองด้วยวิธีใดบ้างโดยท่านแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะซึ่งสามารถตรวจพบตั้งแต่มะเร็งระยะเริ่มต้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อการรักษานะคะถ้าในระยะเริ่มต้นสามารถรักษาด้วยการผ่าตัดนะคะแต่ถ้าเป็นระยะมากแล้วอาจจะต้องให้ยาเคมีหรือฉายรังสีนะคะซึ่งถ้าเราสามารถตรวจพบมะเร็งช่องปากในระยะเริ่มต้นได้ก็จะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนนะคะก็จะมีแพทย์ให้คำแนะนำในการตรวจเบื้องต้นด้วยตัวเองนะคะซึ่งถ้าผู้ที่เข้ามารับกิจกรรมในวันนี้จะสามารถรู้วิธีการตรวจด้วยตัวเองซึ่งจะมีทั้งหมด8ขั้นตอนสามารถตรวจที่หน้ากระจกได้เลยนะคะแล้วก็เราไปให้ความรู้ถ้าเราตรวจแล้วเราสงสัยสามารถพบทันตแพทย์ใกล้บ้านทันตแพทย์ทุกท่านสามารถตรวจได้หรือถ้าต้องการพบผู้เชี่ยวชาญเช่นแพทย์โสตศอนาสิกก็จะตรวจเพื่อยืนยันนะคะแล้วก็ซึ่งตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ให้สิทธิประโยชน์ในการตรวจค้นหามะเร็งช่องปากได้ฟรีทุกสิทธิการรักษาในผู้ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปนะคะดังนั้นจึงอยากเชิญชวนประชาชนที่อายุ 40 ปีขึ้นไปไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านไปให้บุคลากรสาธารณสุขตรวจด้วยเบื้องต้นนะคะแล้วก็สามารถตรวจด้วยตัวเองได้ด้วยนะคะ
ผู้แทนที่มาอบรมวันนี้เป็นผู้แทนพี่น้องของภาคประชาชนในนามอสมนะครับ เมื่อได้รับความรู้จากท่านวิทยากรแล้วต้องนำไปเผย แพร่ความรู้ให้พี่น้องในชุมชนได้รับทราบครับ มีแต่ตรวจคัดกรองครับ โดยกองทุนหลักประกันสุขภาพครับ แต่จะตรวจ มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูกเป็นส่วนใหญ่ครับ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องที่ได้รับความรู้ในวันนี้นะครับ ออกประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม มะเร็งในช่องปากนะครับ ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ และที่สำคัญอยากให้พี่น้องอสมนะครับ ได้รับความรู้จากสื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ ต้องเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งนะครับ รับทราบข้อมูลเพื่อจะได้กระจายให้พี่น้องในชุมชนของเราได้รับทราบ เพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันโรคมะเร็งครับ